จะเป็นยังไงเมื่อฟริสและแม่ของเขาบังเอิญต้องมาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันกับทหารเยอรมันและทหารอเมริกันในช่วงสงครามของทั้งสองประเทศยังคงรบกันอย่างดุเดือดใครจะรู้ว่าคืนวุ่นวายคืนนี้จะเป็นคืนที่ฟริสจะต้องจดจำไปชั่วชีวิตสวัสดีครับผม Dopee1984 หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Silent Night เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปมารับฟังผมสปอยไปพร้อมๆกันเลยครับ ท่ามกลางบรรยากาศช่วงปลายสงครามในช่วงที่อเมริกันเริ่มบุกเข้าโจมตีเยอรมันมีกลิ่นควันปืนและระเบิดล่องลอยฟุ้งอยู่ในอากาศไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็เจอแต่ร่างผู้เสียชีวิตและเศษซากปรักหักพังฟริสเดินทางออกจากเมืองหลวงกับแม่ของเขาเพียง2คนพวกเขาย้ายมาอยู่เขตแนวชายแดนกั้นระหว่างกองทัพอเมริกันและกองทัพเยอรมันอลิซาเบธผู้เป็นแม่เลือกที่จะพาลูกชายมาหลบภัยในที่ห่างไกลแบบนี้เพราะเธอคิดว่าที่นี่คงจะปลอดภัยกว่าในเมืองหลวงที่มีระเบิดลงหลายวันแล้วบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งตั้งอยู่กลางป่ากับบรรยากาศที่หนาวจับใจแถมยังมีพายุหิมะเหมือนแกล้งให้สองแม่ลูกยิ่งรู้สึกเหงามากกว่าเดิมวันนี้เป็นวันคริสต์มาสแต่ทั้งคู่ไม่มีความสุขเอาเสียเลยดูเหมือนว่าสงครามจะทำให้เทศกาลที่เคยมีความเบิกบานดูจืดชืดลงเทศกาลที่ทุกคนต่างเฝ้ารอคอยกลายเป็นอีกวันที่ต้องคอยหวาดระแวงเสียงปืนและหาทางเอาตัวรอดอยู่ตลอดเวลาอลิซาเบธได้แต่มองรูปครอบครัวที่เคยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาด้วยความเศร้าสุดหัวใจลูกชายคนโตได้จากไปหลังจากถูกเกณฑ์ทหารส่วนสามีของเธอซึ่งเป็นพ่อของเด็กก็ไปทำงานเป็นกุ๊กรับใช้กองทัพไม่ได้ข่าวคราวมาเกือบ2 เดือนแล้วอลิซาเบธส่งจดหมายไปบอกสามีว่าเธอและลูกจะย้ายมาอยู่ที่นี่แนวหน้าแห่งนี้และรอจนกว่าจะได้พบกันอีกครั้งแม้ว่าอลิซาเบธเธอจะเป็นคนเยอรมันแท้ๆถูกปลูกฝังให้ชาตินิยมขนาดไหนแต่เมื่อเธอเห็นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจากสงครามมากมายลูกชายต้องมาจากไปด้วยวัยอันน้อยนิดสามีก็ต้องมาถูกพัดพรากไม่ได้อยู่ด้วยกันอีกเธอจึงไม่เชื่อมั่นในเยอรมันอีกต่อไปแล้วพวกชนชั้นผู้นำก็เอาแต่อยากได้ประเทศมหาอำนาจโดยไม่สนใจประชาชนตัวเล็กตัวน้อยที่ต้องมาล้มตายจากสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ก่อขึ้นเลยสักนิดอลิซาเบธสอนให้ลูกพูดภาษาอังกฤษเผื่อว่าต่อไปครอบครัวอาจจะต้องอพยพลี้ภัยไปต่างประเทศยิ่งตอนนี้อเมริกากำลังได้เปรียบในสงครามหากฝึกพูดไว้ก็เป็นการดีฟริตเองก็เป็นคนธรรมดาที่มีความคิดแบบเยอรมันเพราะเขาถูกปลูกฝังมาแบบนั้นทั้งจากพี่ชายจากพ่อและจากโรงเรียนเขาคิดว่าต่อไปเขาคงจะได้เข้าร่วมกับกองทัพยุวชนนาซีเหมือนเพื่อนๆแน่นอนแต่รอแล้วรอเล่าเอกสารเรียกตัวก็ยังไม่มาสักทีอลิซาเบธโมโหมากที่ลูกอยากจะไปเป็นทหารเธอก็เลยสั่งห้ามว่าให้หยุดคิดแบบนี้ซะฟริตก็เลยทำท่าทีจะเถียงแม่แต่แล้วก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นมาก่อนฟริตเองคิดว่าเป็นพ่อที่ตามมาหาก็เลยดีใจรีบไปเปิดประตูแต่นั่นไม่ใช่เลยครับที่ยืนอยู่หน้าประตูก็คือทหารอเมริกันพร้อมปืนชี้ตรงมาที่พวกเขาทหารอเมริกัน3คนมีนามว่าลาฟจิมมี่และเฮอร์บี้เขาทั้ง3คนหลงทางข้ามมาจนเกือบจะถึงฝั่งเขตกองทัพเยอรมันแล้วและเฮอร์บี้ก็ถูกกระสุนเข้าที่ขาทำให้เป็นแผลอาการก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วง ลาฟบุกเข้ามาที่นี่เพื่อขอสถานที่ให้เฮอร์บี้ได้นอนพักรักษาตัว แต่ด้วยความที่อลิซาเบธเป็นคนเยอรมัน การขอความช่วยเหลือของพวกเขา มันก็ดูเหมือนจะรุนแรงไปบ้าง ลาฟรีบพาเฮอร์บี้เข้าไปนอน และพยายามปฐมพยาบาล ในขณะที่จิมมี่เฝ้าสองแม่ลูกไว้ไม่ให้คลาดสายตา อลิซาเบธได้ยินว่าลาฟขอน้ำร้อนและผ้าสะอาด เธอก็อาสาจะทำให้ แต่ลาฟกลับด่าจิมมี่ชุดใหญ่ว่ากล้าให้คนเยอรมันมาทำให้ได้ยังไง คนพวกนี้เป็นศัตรูกับพวกเราลืมแล้วหรอ อลิซาเบธจึงบอกว่าเธอไม่ได้ใส่อะไรลงไป สบายใจได้เลย ตอนนี้สิ่งที่ลาฟควรโฟกัสคือคนที่เจ็บที่นอนทรมานอยู่ต่างหาก จิมมี่ก็แปลกใจที่ฟริสสามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว และนึกชื่นชมเขาว่าเด็กนี้น่ารักและฉลาดจริงเชียว ชื่นชมได้ไม่เท่าไหร่ ฟริสก็ดูเหมือนกำลังจะสร้างปัญหาใหญ่ซะแล้ว จิมมี่เดินออกมาและพบว่าปืนของพวกเขาหายไปซะหมดเลย จิมมี่เลยเรียกลาฟให้ออกมาดู และอลิซาเบธก็บอกว่าฉันเป็นคนสั่งให้ฟริสเอาปืนไปซ่อนเอง เพราะเธอจะไม่ยอมให้มีอาวุธในบ้านเธอเด็ดขาด เธออนุญาตให้พวกเขาเข้าแวะพักรักษาตัวในบ้านของเธอได้ แต่จะต้องอยู่แต่ตัวไร้อาวุธ ที่นี่ความปลอดภัยจะต้องมาก่อน ลาฟโมโหมาก และสั่งให้จิมมี่ไปเอาปืนกลับมาโดยด่วน อลิซาเบธไม่มีสิทธิ์ต่อรองใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้เธอเหมือนเชลยของเขา ถ้าหากเขาต้องการที่จะอยู่ที่นี่เพื่อรักษาเพื่อนของเขา เธอก็ไม่มีสิทธิ์มายึดอาวุธพวกเขา เพราะหากว่าเธอทำแบบนี้เมื่อไหร่ เขาจะไม่เก็บเธอไว้แน่นอน จิมมี่ออกไปหาฟริสและพยายามถามที่ซ่อนปืน เขาบอกว่าเขาอยากเป็นเพื่อนกับฟริส แต่ฟริสก็ไม่ยอมให้แตะเนื้อต้องตัว เพราะเป็นทหารอเมริกัน จิมมี่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมฟริส เขาพูดด้วยความซื่อสัตย์จริงว่าไม่มีเจตนาทำร้าย เพียงแค่ต้องการขอที่พักชั่วคราว ที่เขาจำเป็นต้องทำแบบนี้เพราะรับสั่ง และเพื่อความปลอดภัยของพวกเขาเอง ฟริสใจอ่อน และกำลังจะบอกที่ซ่อนปืน แต่ทันใดนั้นเองก็มีทหารเยอรมันอีก 3 คน เดินหลงทางเข้ามาในบ้านเช่นกัน เอาแล้วสิครับ ทหารสองฝั่งได้เผชิญหน้ากันในตอนนี้ที่บ้านหลังน้อย กลายเป็นสมรภูมิขนาดย่อมไปแล้วครับ ทหารเยอรมันทำท่าทียึกยักจะยิง ซึ่งถ้ายิงมาตอนนี้ฝั่งอเมริกันก็สู้ไม่ได้ เพราะปืนถูกเอาไปซ่อนหมดแล้ว อลิซาเบธเธอกลัวว่าถ้าเกิดการปะทะขึ้นมา ลูกชายเธอจะโดนลูกหลงไปด้วย เธอจึงช่วยคุยกับทหารเยอรมันให้วางอาวุธไว้ข้างนอก แล้วเธอจะให้พวกเขาเข้ามาหลบพายุหิมะในบ้านได้ มีข้อแม้เพียงอย่างเดียวว่าต้องวางอาวุธไว้ข้างนอก ทุกชิ้น ทั้งสองฝ่ายจำใจต้องตกลงตามนั้น เพราะถึงยังไงคืนนี้เดินทางต่อไม่ได้อยู่แล้ว โชคดีที่ทหารเยอรมัน2คนสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ การสื่อสารเลยง่ายขึ้นหน่อย อลิซาเบธหญิงแกร่งของเราให้พวกทหารเยอรมันแนะนำตัวให้อีกฝ่ายรู้จัก พวกเขาทั้ง3คนมีชื่อว่าฮัน มาคัส และปีเตอร์ อลิซาเบธตั้งกฎว่าตลอด1คืนนี้ พวกเขาต้องวางความเป็นศัตรูกันเอาไว้นอกบ้าน จะไม่มีการปะทะใดๆเกิดขึ้นเด็ดขาด เธอจะให้ที่พัก1คืน และพอตอนเช้าทุกคนก็แยกย้ายกันออกไป อีกข้อหนึ่งก็คือพวกเขาจะต้องพูดภาษาอังกฤษกัน เพื่อป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดแอบนัดแนะสร้างความวุ่นวายเด็ดขาด ทหารทั้งสองฝ่ายตกลงตามนั้น สักพักหนึ่งเฮอร์บี้ก็ส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด พอดีกับที่มาคัสเคยเป็นแพทย์สนามเชี่ยวชาญด้านการทำแผลอยู่พอดี เขาเลยอาสาว่าจะช่วยดูอาการของเฮอร์บี้ให้ มาคัสควักมีดแวววับออกมา เล่นเอาราฟหวาดเสียว กลัวว่าจะโดนหักหลัง แต่มาคัสทำแค่เพียงยื่นมีดให้อลิซาเบธเอาไปลนไฟเพื่อจะเอามารักษาแผลเท่านั้น ฮันเดินตามเข้าไปหาอลิซาเบธในครัว เขานึกสงสัยว่าทำไมคนเยอรมันถึงช่วยทหารอเมริกันไว้ แถมพยายามจะประสานให้พวกเขาสามัคคีปองดองกันอีก ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะหักหลังคนเยอรมันอยู่นะ และโทษของคนที่หักหลังมันหนักหนาแค่ไหน เธอก็น่าจะรู้ดี อลิซาเบธได้ตอบกลับว่าถ้าการที่ช่วยเหลือคนเจ็บ โดยไม่สนว่าเขาเป็นชาติไหน และการที่เราปกป้องไม่ให้พวกเขาปะทะกันแบบนี้ เรียกว่าคนที่หักหลัง ก็เชิญฮันไปรายงานและลากตัวเธอไปลงโทษได้เลย แต่เธอจะไม่เลิกช่วยพวกเขาเพราะแค่กลัวโดนลงโทษหรอก โอ้โห นับว่าเป็นหญิงที่ใจเด็ดเดี่ยวไม่กลัวอะไรเลยจริง ๆ ครับ แอดนี่นับถือเลย อลิซาเบธเข้าไปช่วยมาคัสกับลาฟรักษาเฮอร์บี้จนสามารถผ่ากระสุนออกมาได้ แผลติดเชื้อก็เริ่มตายไม่ลุกลามไปกว่าเดิม แต่ก็ยังไม่วายโดนลาฟสงสัยอีกครั้ง ว่าเธอมีเจตนาอะไรถึงมาช่วยเขา เธอเลยบอกไปว่าลูกชายคนโตของเธอก็เป็นทหารเหมือนกับลาฟเหมือนกัน เขาตายในสนามรบเพราะเสียเลือดมาก ไม่มีใครช่วยเขาไว้ได้เลยสักคน เธอไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นกับลูกชายของคนอื่นแน่นอน แน่นอนว่าเฮอร์บี้ก็คงมีแม่ที่รออยู่ที่บ้าน เธอรู้ดีว่ามันเจ็บปวดขนาดไหน เล่นเอาลาฟรีบขอโทษที่นึกสงสัย และพูดจาไม่ดีต่อเธอ เมื่อเสร็จเรื่องของเฮอร์บี้เขาสลบไปเพราะพิษบาดแผล ทุกคนก็เลยออกมานั่งพักที่ห้องโถง ถึงแม้จะทำสัญญาสงบศึกกันชั่วคราวแล้ว แต่ลาฟกับฮันก็ยังไม่วายแซะกันไปมา จนทำท่าทีจะมีเรื่องอีกรอบ อลิซาเบธเลยต้องเข้ามาห้าม และย้ำเตือนว่าพวกเขาตกลงแล้วว่าจะทิ้งสงครามไว้นอกบ้าน ขอให้วันนี้พวกเขาอยู่ร่วมกันอย่างมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่ไม่แบ่งพรรคแบ่งฝั่งกันเถอะนะ เพราะถ้าทำไม่ได้ก็เชิญออกไปนอกบ้าน ไปฝ่าพายุหิมะให้หมดทุกคนเลย ฮันก็ยื่นมือออกมาเพื่อจับกับลาฟต่อหน้าอลิซาเบธแต่เขาก็ปฏิเสธและเดินหนีไป ดูท่าสงครามประสาทจะเริ่มต้นขึ้นซะแล้วสิ อลิซาเบธเห็นว่าสถานการณ์มันช่างตึงเครียด เธอก็เลยเสนอว่าคืนนี้เรามากินข้าวร่วมโต๊ะกันเถอะนะ ไหนๆวันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสอยู่แล้ว พักเรื่องปวดสมองกันสักคืน พรุ่งนี้ค่อยเคลียร์กันใหม่ก็ได้ เธอจะทำซุปง่ายๆ ให้พวกเขาเอง ว่าแล้วฟริสก็ไปช่วยจัดโต๊ะอาหาร ระหว่างที่เขากำลังจัดโต๊ะอยู่นั้น สายตาก็เหลือบไปเห็นปืนสั้นของเฮอร์บี้ที่นอนสลบไม่รู้เรื่องราวอยู่ แต่เขาก็ไม่ได้เอาไปบอกใคร เพราะถ้าเกิดมีคนรู้ว่ามีอาวุธหลงเหลืออยู่ คงไม่เป็นการดีแน่ ตกกลางคืน พวกทหารก็เอาอาหารที่เหลืออยู่ในกระเป๋าเป้ มาแชร์กันบนโต๊ะ ต่างคนก็ต่างเอาของที่ตัวเองมีมาแบ่งกันจนได้อาหารมื้อใหญ่แสนอร่อยมากมาย แถมยังมีของหวานอย่างคุกกี้และพุดดิ้งที่จิมมี่ติดมาให้ฟริตและปีเตอร์ได้กินตบท้ายข้าวด้วย แบ่งกันไปกันมาก็เอาแต่พูดขิงกันเรื่องเสบียงใครดีกว่า จนทำท่าทีจะวางมวยกันอีกรอบ จนอลิซาเบธต้องเบรกไว้ เผลอเป็นไม่ได้จะใส่กันลูกเดียวเลย ทุกคนช่วยกันเอาวัตถุดิบที่มีไปจัดใส่จาน เหลือแค่ฟริสและฮันที่ยังอยู่ที่โต๊ะอาหาร ฮันเอ่ยปากถามฟริสว่าเขาอายุเท่าไหร่ ฟริสก็ตอบไปว่า 12 เขาแปลกใจมากทำไมฟริสยังไม่โดนเรียกตัวเข้าฝึกหัดทหารยุวชนอีก เรื่องนี้คงจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่นอน ทางด้านของราฟเองก็เตือนจิมมี่ว่าให้คอยระวังตัวไว้ด้วย อย่าเป็นมิตรกับศัตรูให้มากนัก ถ้าไม่อยากจะโดนตลบตอนหลัง อลิซาเบธทำอาหารอยู่ในครัว โดยมีมาคัสคอยเป็นลูกมือ เธอระบายให้เขาฟังว่าเธอเป็นห่วงสามีมากที่ไม่ติดต่อกลับมาระยะหนึ่งแล้ว มาคัสก็ได้แต่ปลอบใจว่าเขาจะต้องปลอดภัย ยิ่งเขาเป็นกุ๊กด้วย ยังไงทหารก็ต้องดูแลกุ๊กให้ดีที่สุดอยู่แล้ว ไม่งั้นใครจะทำอาหารให้กินเล่า แม้จะไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก แต่อย่างน้อยก็ทำให้เธอได้มีเสียงหัวเราะบ้าง ทางด้านของฮันและลาฟอลิซาเบธก็ไปพูดกันแนะกันแหนกันเองอีกรอบ ขิงกันว่าใครปังกว่า แซะกันไปมาจนเธอต้องรีบมาแยกให้มากินข้าวกันได้แล้ว ทุกคนร่วมโต๊ะอาหาร สวดขอบคุณพระเจ้าก่อนกิน และได้ทานมื้อนี้กันอย่างอร็ดอร่อย พวกเขาแชร์ประสบการณ์เรื่องครอบครัวให้กันและกันฟัง อลิซาเบธเล่าว่าพ่อเธอเสียโฉมจากการไปร่วมรบ และหลังจากนั้นเขาก็รับสภาพไม่ได้ และปลิดชีพตัวเองไป พี่ชายของฮันก็ตายจากการไปรบ พ่อแม่ของปีเตอร์ก็จากไปเพราะสงคราม อีกอย่างที่เหมือนกันหมด คือพวกเขาต้องพลัดพรากจากครอบครัวมาอยู่ที่นี่ท่ามกลางพายุหิมะอันหนาวเหน็บแห่งนี้ เห็นไหมล่ะครับ ว่าสงครามมันไม่ส่งผลดีกับใครเลย ทั้งคนชนะคนแพ้ล้วนแต่ต้องแลกกับอะไรสักอย่างทั้งสิ้น การที่ได้เปิดใจพูดคุยกัน โดยลบอคติต่อกันออกแบบนี้ทำให้ค่ำคืนวันคริสต์มาสในปีนี้ไม่แย่เหมือนทุกคืน ฟริตเองรู้สึกเหมือนกับว่าสงครามจบลงบนโต๊ะอาหารของอลิซาเบธในบ้านหลังเล็กแสนอบอุ่นแห่งนี้ เมื่อกินข้าวเสร็จต่างคนก็ต่างแยกย้ายออกไปใช้เวลาส่วนตัว ลาฟกับมาคัสออกไปสุขด้วยกันข้างนอก เขายังร้องเพลงคริสต์มาสด้วยกันอีกด้วย คนหนึ่งร้องเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนอีกคนก็ร้องเป็นภาษาเยอรมัน แต่พอร้องรวมกันแล้ว มันก็เข้ากันแบบแปลกๆดีนะครับ ส่วนฮันเองก็เก็บความสงสัยไว้ไม่ไหว เขาคิดว่าตอนนี้ใจของอลิซาเบธเอ็นเอียงไปฝั่งอเมริกัน และที่เธอต้องพาลูกหนีมาอยู่แนวหน้านี้ ก็เพราะว่าไม่อยากให้ฟริสไปเข้าร่วมกับกรมทหารยุวชน ฮันพยายามจะถามความเข้าใจอลิซาเบธแต่เขามีเลือดความเป็นเยอรมันเต็มร้อย เขาจึงเห็นว่าการกระทำของอลิซาเบธมันก็เหมือนการหักหลังชาติบ้านเมืองอยู่ดี อลิซาเบธบอกว่าถ้าหากฮันคิดว่าเธอหักหลังให้เขาคิดไป เพราะยังไงซะ เธอก็ไม่เปลี่ยนความคิด เธอเสียลูกไปแล้วคนหนึ่งแถมตอนนี้สามีก็ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงแล้วบ้าง สู้ให้ใครต่อใคร ตราหน้าว่าเป็นคนหักหลัง ก็ยังดีกว่าจะต้องส่งลูกชายเพียงคนเดียวไปเสี่ยงอันตรายแบบนั้นลาฟกับมาคัสหลังจากร้องเพลงด้วยกันก็กลายเป็นเพื่อนซี้กันเลย เขาพูดคุยกันถึงปีเตอร์ ทหารหนุ่มน้อยที่ฮันพามาด้วย ปีเตอร์อายุแค่ 15 และถูกเกณฑ์มาเป็นทหารรับผิดชอบหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่อย่างการปกป้องบ้านเมือง เขานึกสงสัยเหลือเกินว่าถ้าสงครามจบลงแล้ว ปีเตอร์จะสามารถกลับไปเป็นเด็กที่ใสซื่อบริสุทธิ์ได้เหมือนเดิมอีกไหม เช่นเดียวกันกับเฮอร์บี้อายุไม่ต่างจากปีเตอร์ แต่ต้องบาดเจ็บจากสงคราม ถ้าไม่ได้มาคัสช่วยในวันนี้ เขาอาจไม่รอดแล้วก็ได้ สองคนจึงตระหนักได้ว่าเราต่างก็สูญเสียอะไรบางอย่างไปทั้งสองฝ่าย พรุ่งนี้หากจะต้องกลับไปเป็นศัตรูกันเหมือนเดิม ก็ขอให้คืนนี้ได้ใช้เวลาร่วมกันฉันเพื่อนอย่างดีที่สุด ฟริสได้มาตามทั้งคู่เข้าไปในบ้าน เพราะอลิซาเบธอยากให้ทุกคนเข้ามาตกแต่งคริสต์มาสร่วมกัน พวกเขาเอาเศษกระดาษของลูกปืนมาช่วยกันตกแต่งต้นคริสต์มาสอย่างดี แม้มันจะไม่สวยงาม และดูจะโหดๆไปสักหน่อย แต่มันก็เป็นต้นคริสต์มาสที่พวกเขาช่วยกันทำเพื่อร่วมฉลองด้วยกันในคืนนี้ ปีเตอร์ได้ร้องเพลงอวยพรพระเจ้าออกมา เล่นเอาทุกๆคนซึ้งไปตามๆกัน นานแค่ไหนแล้วที่พวกเขาไม่ได้สบายใจแบบนี้ จิมมี่ให้ของขวัญแก่ฟริส ปีเตอร์ และอลิซาเบธเป็นที่ระลึกและขอบคุณสำหรับค่ำคืนนี้ น่าเสียดายที่ไม่มีอะไรเหลือพอที่จะให้หนุ่มที่เหลือแล้ว ระหว่างที่ควักของออกมาแลกกันเสร็จเรียบร้อย สายตาฮันก็เหลือบไปเห็นเหรียญกล้าหาญของทหารเยอรมันหล่นออกมาจากกระเป๋าจิมมี่ ฮันโกรธเลือดขึ้นหน้า เขาถามจิมมี่ว่าไปเอามาจากไหน ซึ่งจิมมี่ก็ตอบว่าเขาแลกมันมากับไฟแช็กไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร รู้แค่ว่าเป็นเงินคงจะขายได้ราคา ฮันไม่เชื่อ เขาคิดว่าจิมมี่ดึงมันมาจากศพทหารที่ตายแล้ว การดึงเหรียญออกจากร่างทหารเยอรมัน ถือเป็นการดูหมิ่นและหยามเกียรติที่รุนแรงที่สุด ทหารเยอรมันย่อมตายดีกว่าที่จะโดนแบบนั้น ในฐานะที่เป็นทหารเยอรมันเต็มร้อย เขาไม่มีทางยอม ฮันพุ่งเข้าใส่จิมมี่ และจิมมี่ก็ไม่ยอมเช่นกันสองคนตะลุมบอลกันอยู่สักพัก ไม่มีใครมาห้าม ก็ไม่หยุดยังไม่พอเฮอร์บี้ที่ฟื้นขึ้นมา โดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่คิดว่าลาฟกำลังโดนโจมตี เลยเอาปืนสั้นที่มีอยู่ชักขึ้นมาขู่ ลาฟพยายามจะอธิบายและขอแย่งปืนมา แต่สุดท้ายก็เสียหลักและปืนลั่นไปเฉี่ยวแขนของปีเตอร์ ฮันได้ปืนก็หยิบขึ้นมาและจ่อไปที่จิมมี่ แต่อลิซาเบธก็เข้ามาขวางไว้ และพยายามพูดคุยให้เขาใจเย็น ยอมปล่อยให้ปืนเธอซะ ที่ฮันโกรธขนาดนั้น เป็นเพราะว่าพี่ชายของเขาตายในสมรภูมิรบ พร้อมกับการที่โดนถอดเสื้อผ้า และแย่งเข็มไปจากตัว พอเขาได้เห็นเข็มนั้น เขาก็รู้สึกเจ็บปวดมากๆ เมื่อคิดว่าพี่ชายของเขาจะเจ็บปวดและไร้ศักดิ์ศรีแค่ไหนในตอนนั้น จิมมี่เอาเข็มมาให้ฮัน พร้อมบอกว่าเขาแลกมันมากับไฟแช็กตามที่พูดจริง ๆ และเขาไม่เคยคิดที่จะไปถอดเข็มออกจากตัวใคร พร้อมกล่าวว่าเสียใจด้วยเรื่องพี่ชายของนาย ทั้งคู่ก็ได้ปรับความเข้าใจกันแต่โดยดี หลังจากเรื่องราวทุกอย่างจบลงจิมมี่ได้ออกไปนั่งชิลดูดาว เพื่อทบทวนถึงสิ่งที่ผ่านมาตลอดวันนี้ ฟริตเองก็ออกไปหาเขา ทั้งคู่ได้นั่งดูดาวด้วยกัน ขอบคุณโชคชะตาที่พาทั้งสองคนมาเจอกันในวันนี้ ก่อนที่ทั้งคู่จะขอตัวไปนอน เตรียมพร้อมรับมือกับวันใหม่ที่กำลังจะมาถึง ทหาร 6 คนได้นอนรวมกันในห้องเดียว ช่างเป็นภาพที่น่ารักจริง ๆ ครับ พอเช้ามาได้มีผู้บังคับบัญชาชาวอเมริกันเข้ามาปลุกพวกเขา เขาค่อนข้างสับสนที่ทหารทั้งสองฝั่งมารวมกันได้ยังไง ลาฟจึงเล่าทุกอย่างให้ฟัง ผู้บังคับบัญชาพอได้ยินว่าทุกคนไม่มีอาวุธ เขาก็เลยเผยตัวว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นสายลับของเยอรมันที่ถูกส่งตัวเข้าไปอยู่กับอเมริกันหลายปีแล้ว บัดนี้ได้มีโอกาสชำระแค้น เขาสั่งให้ฮันไปเอาอาวุธมา วันนี้เราจะปิดจ็อบกัน ผู้บังคับบัญชาเชื่อว่าอลิซาเบธเป็นคนหักหลัง เอ็นเอียงไปฝั่งอเมริกัน เลยตั้งใจจะลงโทษเธอซะ แต่ฮันก็จัดการทุบเขาด้วยด้ามปืนจนสลบไป เพื่อปกป้องอลิซาเบธลาฟจับตัวผู้บังคับบัญชาการไว้ เพื่อส่งตัวให้ทางการอเมริกาข้อหาสอดแนม จากนั้นพวกเขาก็ร่ำลากันกลับไปทำหน้าที่ของตัวเอง สถานการณ์ด้านนอกคือเยอรมันกำลังจะแพ้สงครามแล้วลาฟจึงอยากให้ทหารเยอรมันทั้ง3คนมากับเขาจนกว่าทุกอย่างจะจบลงพวกเขาจะได้ปลอดภัยฮันและมาคัสก็เลือกที่จะกลับไปรับใช้ชาติให้สมเกียรติชายชาติทหารส่วนปีเตอร์บาดเจ็บและยังเด็กอนาคตก็ยังอีกไกลเขาจึงฝากลาฟช่วยดูแลเด็กคนนี้ด้วยทั้งหมดทุกคนก็ได้กล่าวลาอลิซาเบธและฟริสพวกเขาทุกคนจะไม่มีวันลืมค่ำคืนคริสต์มาสที่ดีที่สุดในชีวิตของพวกเขาเลยหนังก็ได้ตัดจบแต่เพียงเท่านี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่อบอุ่นมากจริงๆครับส่วนตัวแล้วแอดก็เห็นด้วยกับวิธีการปองดองของอลิซาเบธมากๆการวางอคติลงและคุยด้วยเหตุผลย่อมก่อให้เกิดผลเสียน้อยที่สุดบางทีจากที่เคยเป็นศัตรูกันอาจจะกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแบบทุกคนในเรื่องนี้ก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผม Dopee1984 ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ